สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำโปรแกรมจองนะครับ อย่างวันนี้ที่เราจะมาทำก็คือโปรแกรมจองสกินแคร์นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดเพิ่ม label มาก่อนนะครับ อันแรกก็จะเป็นชื่อก่อนนะครับ แล้วเราก็ปรับขนาดนะครับ แล้วเราก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ลงมานะครับ อันที่สองก็จะเป็นราคานะครับ แล้วก็เพิ่ม Text Box ข้างๆมา2อันนะครับ แล้วก็คัดลอกมาอีกนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นวันที่รับสินค้านะครับ แล้วก็กดเพิ่ม Date Time Picker มานะข้างๆนะครับ แล้วก็ให้เราเพิ่ม Label ลงมาอีกนะครับ แต่นี้จะเป็นเวลาที่รับสินค้านะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น Combo Box นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Edit Item นะครับ ให้เราเลือกเวลาลงไปนะครับ พิมพ์เวลาที่เราต้องการลงไป จากนั้นให้เรากดโอเคนะครับ แล้วก็สร้าง button มา1อันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเขียนว่าบันทึก จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็พิมพ์ ว่า combo box dot text เลือกเวลานะครับ แล้วก็ให้เราลองรันดูนะครับ นี่นะครับคำว่าเลือกเวลามันจะมาเป็นขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเพิ่ม Data Grid View นะครับ เพิ่มลงมาข้างล่างนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างนะครับ พิมพ์ dim นะครับ ประกาศค่าตัวแปร แล้วก็ s new data table นะครับ แล้วก็เว้น1ช่องแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับ dt dot column dot add อันแรกก็จะเป็นนี่นะครับ ชื่อสินค้าราคาตามนี้นะครับ แล้วช่องต่อไปเราก็ คัดลอกมาเลยนะครับ ราคา วันที่รับสินค้านะครับ แล้วก็เวลาที่รับสินค้า Data Grid นะครับ Data Grid View 1 dot data source เท่ากับ dt แล้วก็ลองรันดูนะครับ จะเห็นนะครับว่ามันขึ้นตรงนี้มานะครับ ข้างล่างมา แล้วต่อไปให้เรากด มาทำปุ่มบันทึกนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ปุ่มบันทึก แล้วก็ พิมพ์ dt นะครับ dot row dot add text box 1 dot text text box 2 dot text นะครับ แล้วก็ date time picker 1 นะครับ dot text combo box 1 dot text นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดด้วยนะครับ และให้เรากดลองรันดูนะครับ ลองกดเลือกเวลาดูนะครับ เลือกวันนะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วเราก็ลองกดเลือกเวลาดู แล้วเราก็ลองกดบันทึกนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นลงมาข้างล่างนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เอาให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็ เราสามารถเพิ่มอีกได้นะครับ บันทึกอีก มันก็จะขึ้นข้อมูลลงมาแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ